สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้แอดมินนะคะ มีอะไรจะมาแบ่งปัน มีอะไรจะมาเล่าให้สู่กันฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ใครที่งบน้อยนะคะ ใครที่รออยู่นะคะ ของวัดกุดแห่นะคะ มาแล้วนะคะ พอได้มาแอดก็รีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้นะคะ จะได้มีโชคในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะใครๆก็รอนะคะ คนทั่วโลกนะคะ รู้จักวัดกุดแห่กันหมดแล้วนะคะ งวดที่แล้วนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ 7997 นะคะ แล้วก็ยอดเงินบริจาคตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 4 ล้านกว่าเกือบ 5 ล้านแล้วนะคะ เฉพาะงวดที่แล้วนะคะสำหรับงวดนี้นะคะแอดมีตัวเลขให้ดูให้จบนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ใครที่งบน้อยนะคะ ต้องการซื้อแค่นี้นะคะ ก็สามารถจัดไปได้เลยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะ แอดมีตัวเลขให้ในคลิปนี้นะคะ ดูให้จบแล้วจะมีโชคนะคะ ใครที่ เดินทางไปข้างนอกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพดูแลคนในบ้านคนที่เรารักเนาะคุณดูแลครอบครัวนะคะ ส่วน ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ดูแลท่านนะคะ พระในบ้านเนาะส่วนใครที่ เดินทาง ไป ทำงานไกลๆนะคะแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีตัวเลขไม่เยอะจริงๆนะคะสำหรับคนงบน้อยแอดก็อยากจะให้นะคะ ลองซื้อดูนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก่อนจะอั้นนะคะ รีบหาซื้อเลยนะคะแอดก็จะไปหาซื้อเหมือนกันเลยค่ะแอดก็เพิ่งได้มานะคะแอดก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ เพื่อแอดจะมีโชคเหมือนท่านผู้ชมงวดนี้เดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกันนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ถ้าเลข 6 กับเลข 9 เป็นเลขเดียวกันนะคะ อย่าลืมว่า 3 ตัวไปกลับ 6 กลับเลยนะคะ แล้วก็ 2 ตัวก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแอดก็อยากจะให้มีโชคกันนะคะ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ และแอดเชื่อว่านะคะ ตัวเลขที่แอดให้ไปก่อนนะคะ คลิปหน้าก่อนหน้านี้นะคะ ใครที่ชอบก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ตัวเลขจะมีแค่ 2 ชุดเองนะคะ ใครที่งบน้อยนะคะแอดแนะนำให้ซื้อชุดนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแอดมีคลิปดีๆเด็ดๆนะคะ หรือว่ามีตัวเลขเพิ่มเติมยังไงนะคะ ก่อนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดจะมาลงให้ทันทีเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่เยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยในวันพรุ่งนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของแอดด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้แอดก็ขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีโชคมีชัยในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ